ການແຂ່ງຂັນກິລາບານເຕະລຸ້ນອາຍຸບໍ່ເກີນ ยี่สิบสาม ปี ชิงขันปีท่องเที่ยวลาวในปี สองพันยี่สิบสี่ เขตภาคใต้ที่แขวงจำปาสักจัดใหญ่จัดเต็ม แล้วก็เป็นปีที่ทำการแข่งขันในกีฬาในบานเตะชายรุ่นอายุบ่เกิน ยี่สิบสาม ปี ในปีนี้ก็ถือว่าเขตภาคใต้อยู่เป็นอีกหนึ่งแขวงสำหรับแขวงจำปาสักได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่สนามกีฬาหลักสองนครปากเซแขวงจำปาสัก โดยให้เกียรติเข้าร่วมเป็นประธานพิธีท่านปอวิไลวงศ์บุตรดาคำกรรมการศูนย์กลางพรรคเลขาพรรคแขวงเจ้าแขวงแขวงจำปาสักมีบรรดาการนำขั้นสูงและคณะสหพันธ์แห่งชาติบรรดาคณะนำสหพันธ์บานเตะแขวงจำปาสักสะหวันนะเขตสาละวันเซกองอัตตปือและแผนกอ้อมข้างแขวงสถาบันการศึกษาประชาชนบรรดาเผ่าครูฝึกและนักกีฬาห้าแขวงภาคใต้และแฟนบานเข้าร่วม หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคน ในพิธีดังกล่าวนี้ก็มีการเปิดโตสำหรับตางหน้าและก็แต่ละสหพันธ์ขึ้นมารายงานเนาะแต่ก็ปฏิบัติตามการแข่งขันของกีฬาบานเตะในปีนี้นี่เป็นปีที่เป็นปีที่ดีและก็เป็นเจ้าภาพที่ดีในสำหรับในครั้งนี้โดยเจ้าภาพนี่ก็จัดส่งสองทีมเข้าร่วมในการแข่งขันนี้ก็คือจำปาสัก A แล้วก็จำปาสัก B โดยก็มีหกสโมสรหกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันโดยมีสะหวันนะเขตหนึ่งทีมแขวงจำปาสักสองทีมและแขวงสาละวันและอัตตปือและแขวงเซกองแขวงละหนึ่งทีมนั่นเองอันนี้ก็ได้เปิดเป็นทางการโดยจะเป็นไมเวที่จะเป็นผู้สนับสนุนหลักในการสนับสนุนทุกทีมที่เข้าร่วมในปีนี้ก็จะมี จี ดี บี ธนาคารเนาะที่เข้าร่วมในการสนับสนุนในอันนี้ก็ถือว่าดีสำหรับในปีที่นี้แล้วเราจะมาเบิ่งสำหรับในรายชื่อของนักกีฬาที่น่าสนใจสำหรับทีม A แล้วก็ทีม B ของเจ้าภาพโดยเริ่มจากผู้รักษาประตูก็จะประกอบมีกบลงประทิปอันนี้จะเป็นทีม A คำสง่าพิมพ์สอนคำมันจันมณีเพชรดาวันสมสนิทจันทพรสาธงยศศรีการดาไสสงครามบุญประเสริฐธรรมคันสุพันธ์คำใบอ่อนสุภจันทร์เรือนทลาบุญมีปิ่นแก้วสุนทรคุดพรหมวงไสไสยสิทธิ์จิตประสงค์ดามุททองคำสวัสดิ์จันมีจรจันทวงศ์อาลีซันเมืองวงศาจันทสอนศรีอำพรณรงค์สิทธิ์จันทลังสีไสสวัสดิ์วันสวัสดิ์จันสมรเพชรสมพรเสาพระจันทร์เพชรวิไสพิมพ์เสนส่วนครูฝึกก็จะเป็นวีรสิทธิ์สุนแก้ววงศาแล้วก็คณะครูฝึกก็จะมีคำแมวกีบกิ่งแก้วแล้วก็ทิพจันทร์คำใบอ่อนนั่นเองส่วนทีม B ก็จะประกอบมีอ่าสำหรับทีม B นี่ก็จะประกอบมีนักกีฬาบางจำนวนเนาะแล้วก็จะมีซอนวิไสคำฮักษาประเสริฐสินนิสันดอนศักดาวีน้อยอินทินิกเซนศรีสง่าอาภิสิทธิ์มาลิจันทรีเจมเมืองซองปีเตอร์พันธวงศ์พุทธนอมอุมวงศาทิพพระจันทรีทนโนราชสุริศักดิ์มันประเสริฐพุทธนะ ວົງນະສັກ ເທພະລັກ ພິມມະເສນ ພິມມະສານ ເດດສົມພົນ ສອລະສິນ ເບັນຈາມິນ ວົງສາດາ ຈັນທະວີສຸກ ພົງສະຫວັດ ส่วนนักกีฬาบางจำนวนก็ต้องขออภัยเนาะสำหรับรายละเอียด อันนี้ก็คือสำหรับในการอุ่นเครื่องในช่วงที่ผ่านมานี้นักกีฬาก็น่าจะได้แบ่งออกเป็นสองทีม แล้วก็เข้าร่วมในรายการนี้โดยเฉพาะเลยสำหรับในทีมของแขวงจำปาสักโดยจะประกอบมีอ่าสี่สี่ทีมที่น่าลุ้นสุดในตอนนี้ โดยสำหรับผลของการแข่งขันแอดก็จะอัปเดตเลย โดยผลของการแข่งขันในวันที่ หก กุมภาพันธ์นั้น ก็จะมีจำปาสัก A สามารถเอาชนะอัตตปือ สี่ต่อสอง ส่วนอีกกลุ่ม B ก็จะเป็นจำปาสัก B เสียให้สะหวันนะเขต ศูนย์ต่อสอง ส่วนในวันที่ เจ็ด ในเวลา สิบห้าโมงกับเวลา สิบสามโมงนั้น อัตตปือแม่นเสียให้กับสาละวัน หนึ่งสอง กลุ่ม B ก็สาละวันสามารถเอาชนะเซกอง สามศูนย์ ส่วนในวันสุดท้ายนัดสุดท้ายก็เป็นสาละวันที่สามารถอ่าขออภัย สาละวันเสียให้จำปาสัก A ศูนย์ต่อห้า แล้วก็กลุ่ม B เซกองเสียให้กับจำปาสัก B แปดประตูต่อหนึ่งสำหรับทีมที่ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายก็จะประกอบมีจำปาสัก A แชมป์กลุ่ม A ก็จะไปพบกับรองแชมป์จากกลุ่ม B อย่างจำปาสัก B ส่วนในสวรรค์ยูไนเต็ดเป็นแชมป์กลุ่ม B ก็จะมาพบกับสาละวันรองแชมป์กลุ่ม A นั่นเอง อันนี้ก็คือสำหรับในสี่ทีมสุดท้ายที่จะทำการแข่งขันในมื้อนี้ แล้วก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชม ส่วนไฮไลท์แล้วก็การแข่งขันนั้นแอดจะอัปเดตตามหลังเนาะเพื่อให้ทุกคนได้อ่าเข้าถึงแล้วก็เข้าใจในการแข่งขัน แล้วก็มาเบิ่งสำหรับบรรยากาศความฟกฟื้นพ่อแม่ผู้ปกครองแฟนบานก็ให้ความสนใจหลายสำหรับวงการบาลเตะลาวในปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะแขวงจำปาสักนี่จัดใหญ่จัดเต็มจัดเต็มคาราเบลเลยก็ถือว่าสามารถเอิ้นได้ว่าอยู่ในระดับที่สามารถเอ่อเอิ้นอยู่ในห้าแขวงภาคใต้ของลาวนี้สามารถเข้าร่วมในการแข่งขันรายการนี้เป็นการแข่งขันกีฬาบาลเตะชิงขันปีท่องเที่ยวลาวโซนภาคใต้ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ โดยจะมีอ่าสะหวันนะเขต สาละวัน แล้วก็จำปาสัก เซกอง แล้วก็อัตตปือที่เข้าร่วมในรายการนี้ แต่ว่าทุกๆทีมก็มีความแตกต่างในการลงเล่นสเต็ปเทคนิคของแต่ละทีมมันก็จะบ่คือกันในการแข่งขันในครั้งนี้นี่นักกีฬาส่วนหลายก็จะเป็นน้องน้อยเยาวชนในการแข่งขัน ส่วนนักกีฬาที่สามารถสร้างผลงานโดดเด่นเนาะก็จะเป็นนักกีฬาที่เคยติดทีมชาติส่วนแต่ละทีมนั้นก็จะมีนักกีฬาที่เคยติดทีมชาติมาก่อนบ่ว่าจะเป็นจำปาสัก A จำปาสัก B ส่วนหลายก็จะเป็นอ่าจำปาสัก A นี่จะเอาตัวนักกีฬาทีมชาตินี่ก็ส่วนหลายอายุยังบ่ฮอดอ่าบางทีก็น่าจะฮอดน่าจะกายแต่ว่าแอดก็ต้องมาอัปเดตเพราะว่าส่วนหลายแล้วนักกีฬาในครั้งนี้นี่เป็นนักกีฬาหน้าใหม่และเป็นอนาคตของ ວົງການກິລາບານເຕະລາວເຮົາຢ່າງແນ່ນອນ. ສຳລັບໃນການແຂ່ງຂັນໃນລາຍການນີ້ກໍເປັນການພິສູດເພື່ອເບິ່ງຄວາມພ້ອມ ເຊິ່ງຈະມີຫຼາຍໆລາຍການທີ່ຕິດຂອບສະໜາມມາ. โดยสำหรับทางขั้นเทิงเพิ่นก็ได้ให้ความสำคัญในการแข่งขันครั้งนี้นี่ เพิ่นได้เข้าร่วมมาติดขอบสนามในการแข่งขันครั้งนี้นี่ คือว่าน้องๆนักเรียน บ่ว่านักศึกษาให้ความสนใจหลาย และก็นักกีฬาในการຫຼິ້นได้ขาวใสสะอาด แต่ว่าสี่ทีมสุดท้ายนี้มาเบิ่งสำหรับยอดทีมที่จะผ่านเข้ารอบในครั้งนี้ เฮาก็จะมาเบิ่งว่าแต่ละทีมนั้นสามารถผ่านไปได้หรือบ่ นี่ก็คือตารางผู้ที่ผ่านเข้ารอบ ทีมที่ผ่านเข้ารอบในครั้งนี้ แล้วก็เรื่องอัปเดตส่วนตัวของนักกีฬาที่มีผลงานโดดเด่นนั้นมีหยังแด่ ส่วนทีมที่ผ่านเข้ารอบครั้งนี้ก็จะมีจำปาสักเนาะ จำปาสักมีสองทีม แล้วก็มีจำปาสัก A จำปาสัก B ส่วนอีกทีมก็คือสาละวันนั่นเอง สาละวันนี่ก็มีอย่างคำปาน ดวงวิไลเนาะ ที่เป็นกัปตันทีมในครั้งนี้ นำพานักกีฬาของแขวงสาละวันเข้าร่วมในรายการนี้ โดยแต่ละทีมก็จะมีนักกีฬาทีมชาติที่เคยติดทีมชาติมาก่อน แต่ว่าส่วนหลายก็จะเป็นนักกีฬาที่หน้าใหม่ แล้วก็เป็นนักกีฬาที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว สำหรับในแต่ละทีมเนาะ บ่ว่าจำปาสัก A จำปาสัก B แล้วก็แขวงสะหวันนะเขต แล้วก็จำ อ่า จำปาสักเนาะ แล้วก็สาละวันนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าในสี่ทีมนี้จะมาเบิ่งว่าไผที่จะสามารถคว้าถ้วยนี้ไปได้ โดยทางเจ้าภาพนี่เข้าทั้งสองทีมเนาะ A แล้วก็ B ส่วนสาละวันแล้วก็สะหวันนะเขตนี้จะมาเบิ่งว่าไผจะอัปเดต แล้วก็มาเบิ่งสำหรับคู่ที่น่าสนใจกันเลย ก็อย่าลืมเนาะ ผู้ใดที่มักแล้วก็อย่าลืมไปติดตามติดขอบสนามสำหรับในวงการกีฬาบาນເຕະ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับบันดานักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสร้างสีสัน แล้วก็สามารถสร้างผลงานของตัวเองในส่วนตัวออกมาให้มันดีที่สุดนั่นเอง เอาละท่านผู้ชม มาฮอดนี้ ไลยะนี้ก็ถือว่าแอดอัปเดตเป็นประจำในช่วงเวลานี้ แล้วก็ต้องขอ สำหรับผู้ใดที่มีปัญหา มีคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อ สำหรับในช่วงต่อไป.